อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่สิบสี่สิงหาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้เพชรยินดีพรีเมียมที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ จัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวัชิระรัตนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์ผู้ลูกพ่อลูกอ่อน เก้าคู่เหมือนเดิมนะครับเก้าคู่เหมือนเดิมนะครับ เพชรยินดีพรีเมียมวันนี้เปิดหัวคู่แรกตวงพลอยกับทางด้านของวันชนะ เมื่อเช้าเนี่ยเปิดเสมอวันชนะแต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยตอนนี้วันชนะขยับเป็นสิบเก้า วันชนะมันจะได้ชื่อ กระดูกการผ่านมวยดีกว่าหน่อยหนึ่ง นะวันชนะเรียนอยู่ที่มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่งวันนี้มีวันชนะกับศิลธรรมสองคนนะครับ ก็ค่ายละสองคนสองคนนี่หลายค่ายเลยนะวันนี้นะเพชรยินดีพรีเมียมวันนี้ตวงพลอยดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมอนาคตดีเด็กคนนี้รูปร่างดีโครงสร้างดียิ่งต่อยยิ่งเก่ง นะเป็นมวยซ้ายแก้มือให้พี่ชาย เพราะว่าทางด้านวันชนะชนะตวงเพชรมาตวงเพชรคราวที่แล้วต่อ ห้าหนึ่ง แล้วโดนน็อก สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆวันนี้ตวงพลอยตามล่าแค้นให้กับพี่ชาย ตวงพลอยอย่างที่บอกไปแล้วดาวรุ่งในแผนสร้างเลยดาวรุ่งพิมพ์นิยมอนาคตดีรูปร่างดีโครงสร้างดี นะเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายของมันเนี่ยมาได้เรื่อยๆนะ เหลี่ยมตัวดีลีลาเชิงชกฉลาดนอกได้ในดีจับได้ขวางเป็นอ่ะ อ่าจับได้ขวางเป็นนะครับตวงเพชรก็ขวางเป็นไม่เหมือนน้ำตาเดือดน้ำตาเดือดขวางไม่เป็นนะครับค่ายนี้มีน้ำตาเดือดคนเดียวที่ขวางหน้าไม่เป็นนะครับตวงพลอยเตะซ้ายต่อยซ้ายฟอร์มสดมากนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครบเครื่องหลากหลายร่างกายดีฟอร์มดีวันนี้แก้มือล้างตากับพี่ชายเพียงแต่ว่าเบอร์มวยจะไปลองหน่อยแต่แข้งซ้ายดีมาก เปิดหัวมาคู่แรกเนี่ยวันชนะสิบเก้าเนี่ยน่าลองนะ น่าลองนะผมว่าน่าลองนะผมไปที่ทางด้านของตวงพลอยเลยก่อนคู่แรกวันนี้ลองมาก่อนเปิดหัวทำทุนลองมาก่อนนะครับอ่าคู่เปิดหัวมักจะพลิก แล้วก็มาถึงคู่ที่สองเสือสองเลกับชิคาระคู่นี้ต่อยกันมาแล้วไฟที่ผ่านมาล่าสุดเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเองสดสดร้อนๆเลย เสือสองเลไฟที่ผ่านมาลากไปกินในทะเลเลย เสือสองเลกับ อ่าอะไรนะเพชรสองเลสองคนพี่น้อง ของไอ้สเก็ตดาวตุ๊กตุ๊กชื่อเล่นชื่อตุ๊กตุ๊กสเก็ตดาวก้นกุฏิของพี่มิตรนครเขาเสือทองเลลาวัยมวยไทยคราวที่เราคราวที่ผ่านมาได้ใน นะ คราวที่ผ่านมาเนี่ยกรรมการปล่อยให้ตีเลยหิ้วไปตีเลยไม่มีกฎไม่มีแยกเลย นั่นแหละมันได้ตรงนั้นแหละเสือสองเลแล้วไฟที่ผ่านมาเสือดีด้วยเสือสองเลมวยขวามวยเข่าอยู่แล้วท้าดวลชวนทะเลาะที่วงในอย่างเดียวปอดใหญ่ปลายแรงติดถึงตัวตลอดเวลา ชิคาระ เพชรยินดีอะคาเดมี่สวนอาหารปีกไม้ก่อนหน้านี้ก็ต่อยอยู่ที่พลังใหม่นะครับชิคาระจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย ลูกศิษย์ของอาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณ อาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณมีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วจากไฟที่ผ่านมาผมเชื่อว่าไฟนี้เขาคงไปทำการบ้านมาชิคาระเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้ายได้เนียนตาเลยนะครับมาจากญี่ปุ่น นะไฟที่ผ่านมาต้องสู้ที่วงในหนีเข่าไม่ออกเลยกรรมการเปิดโอกาสให้ตีอย่างเดียวเลยนะครับคู่นี้นอกกับในแข้งกับเข่า นะทางด้านชิคาระได้นอก แต่ว่าเสือสองเลติดถึงตัว เสือสองเลได้ใน นอกกับในแข้งกับเข่านะครับอ่าไฟที่ผ่านมาเสือมันจะอยู่ที่เสือสองเลแล้วตัวบนปล่อยให้ตีแล้วลากลงมากินในทะเลเลย นะวันนี้ต่อยกันใหม่ ผมก็ยังชอบชิคาระเหมือนเดิมดูกรรมการตัวบนด้วยนะยังชอบชิคาระเหมือนเดิมลูกศิษย์ของอาจารย์ใหญ่คงจะ แก้ทางมาทำการบ้านมาทวนมานะครับชิคลัก นอกได้แข้งซ้ายดีแข้งซ้ายเนียนตาเลยแต่ว่าในตั้งแขนได้ไหมขวางหน้าเป็นไหม ต้านไหวไหมเข่าอะนะครับและดูกรรมการตัวบนด้วยผมไปชิคลักเหมือนเดิมนะครับไปชิคลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สาม คู่รองของรอบแรกของวันนี้ มัจจุราชหรือว่าเดอะคิง ปอพงสว่าง มัจจุราชหรือว่าเดอะคิงต่อต่อบุญทันปอพงสว่างแล้วนี่มากี่คน มามัจจุราชกับทรงเดชสองคนเหมือนกัน สองคนเหมือนกันนะครับมัจจุราช กระดูกมวยระดับท่านเจ้าคุณกระดูกการผ่านมวยดีกว่าแน่แต่ผลงานไม่มี มีแต่ชื่อแล้วตอนนี้เหลือแต่ชื่อเอาไว้ขู่น้องๆเท่านั้นถ้าน้องไม่กลัวเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ มัจจุราช เมื่อก่อนขาลุยขาแรกขาแรกขาลุยแต่ว่าตอนนี้ร่างกายมันไม่ได้ร่างกายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนคิดได้แต่ทำไม่ได้ นะได้กระดูกการผ่านมวยแต่ว่าร่างกายเนี่ยเป็นรอง นะร่างกายเป็นรองเป็นรองแน่นอนดาแบ้เกียรติชัดชัยของพี่ดง ชัดชัยเดชานนท์วันนี้ก็สองเหมือนกันดาแบ้กับทางด้านของอ่าอะไรนะดาแบ้กับอ่าอะไรอีกตัวของแก ของพี่ดง ใช่ป่ะดาแบ้กับตวงพลอยเออดาแบ้กับตวงพลอยนะครับ ทางด้านของดาแบ้ แปลว่าลูกชายคนเล็กไอ้นี่เด็กวัด ลูกศิษย์ของครูบาแล้วพามาฝากพี่โดงผมเดี๋ยวผมบอกให้ในไลฟ์สด ไม่มีทรงไม่มีตำราเหมือนกับทางด้านของมัจจุราชตอนที่เข้ากรุงมาใหม่ๆเหมือนกันเลย ท้าดวลชวนแรกชวนล็อกแข้งขวาหมัดขวา ร่างกายดีกว่าเยอะเลยแต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองจากคู่ประกอบรายการตอนนี้ขึ้นมาเป็นคู่รองของรายการเรียบร้อยแล้วไปดาแบ้และเปิดมาดาแบ้เป็นต่อด้วย ดาแบ้เป็นต่อด้วยนะระวังนิดนึงตรงดาแบ้เป็นต่อส่วนคู่เอกศิลธรรมกับทางด้านทรงเดชเพชรนาคาทรงเดชเพชรนาคา